เตะเตะโอเค
มีพาราหลุดตัวนึงนะมีพาราหลุดตัวนึง
ปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผม
มามาข้างหน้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 าก
สามบันไดมึงฟังกูสามตรงเดินซ้ายมาสองช่องเดินซ้ายมาสองช่องบันไดกูจะพ่นแล้วกูพ่นแล้วเดินมาเดินมากูพ่นอยู่เดินมาเดินมาเดินมาอยู่ข้างหลังเพื่อน
อ้าวสวย ไอ้เหี้ยเข้าวาร์ปแล้วบักเอ้ยห้องหินฝากเลยนะ
อีกฆ่าอีก
ไอ้ชุบอยู่ข้างหน้าไอ้ยิงอยู่
ไอ้หลุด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 
สวย
ผมผมเข้าวาร์ปแล้วค้าง
เตะแล้ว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 
เดินลงมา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 
ตายห้องหิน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 ตาย
มึงฟังกูกลับที่เดิมกลับที่เดิมชุบเพื่อนแล้วกลับที่เดิม
ห้องหิน
ตาย
ห้องหินอยู่ห้องหิน
มีห้องหินตัวหนึ่งนะมีห้องหินตัวหนึ่งนะ
ชุบเพื่อนแล้วกลับที่เดิมชุบเพื่อนแล้วกลับที่เดิม
ไม่มีใครไปการทั้งหินนั่นน่ะ
มีห้องหินห้องหินโดนห้องหินโดนห้องหินโดน
ไปได้เปล่า
กูรูดกูรูด
เราเล่นโซน
โดนตีหินโดนตีหินโดนตี
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องพิษอยู่
โอเคโอเค
หินหินเราตีเล่นเบลเขา
พ่อผมกูเข้าวาร์ปแล้วหลุด
เบลหลุด
เบลเข้ามาช่วยหน่อยเดี๋ยวมัน
เบลหลุดเบลหลุดเบลหลุดต้องบอมบิดต้องบอมบิดเบลหลุด
จังตีมันเข้าป่ะน่ะ
ตีเข้าอยู่ต่อมันมันมาสองตัว
เออกูกำลังวิ่งไป
ทันเป้าทันเป้า
เอาแล้วกูโดนใบตลอดชีวิตเอาโหข่วยอะไรวะเนี่ย
ยิ่งชบกูยิ่งชบกู
โดนพิษมันโดนพิษอยู่มันโดนพิษผมอยู่
เออกูต้องออกเข้ามาอีก
ดิพลา
ข่วย
เดี๋ยว
ไปตะหนวดมาตะหนวดมาตะหนวดมามาเฟนมาตะหนวดมาเฟนมา
หัวร้อนว่ะไอ้สัตว์
มันโดนพิษ
ไอ้อ๋องไอ้อ๋อง
ตัวเจ็บสองตัวน่าจะตายแล้วมั้ง
สามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ
ตายตัวนึง
เบลทันเป้าเบลเขาทันไหม
ทันกูโดนใบเฮียโดน
ไวเลยไวเลยเดี๋ยวโดนแห่แล้ว
กูอยู่แล้ว
โอเคตายไหมในห้องหินเคลียร์ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์โอเคสวยครับกลับกลับมาชั้นสองหน่อยเหลือไว้
เดินลงมาเดินลงมา
ห้องหินห้องหิน
ฟังกูเดินลงมาไดมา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 เดินลงมาศาสตร์แม่งเลยเดินลงมาไดมาเดินมาศาสตร์ไปเลย สามสิบวินะเดินมาศาสตร์แม่งเลยศาสตร์
โถมเลยครับโถมเลยโถมเลยโถมเลย
ศาสตร์มันเลย